สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาค้นหาคลื่นความถี่สัญญาณของ TOT ในเครื่อง Xiaomi กันดูซิว่าในเครื่องนี้จะเห็นสัญญาณ TOT เป็นอย่างไร อันนี้หนึ่งมีคนขอมาสองเราค้นหาดูแล้วรู้สึกแปลกใจมากเลย <laughs> ต้องบอกก่อนว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ได้จาก AIS เพราะว่าเป็นสมัครโปรแล้วที่สำคัญเครื่องล็อกบางคนอาจจะบอกเอาเครื่องล็อกมาค้นหาสัญญาณ TOT ได้ด้วยเหรออ้าวแต่มันไม่ได้เกี่ยวนี่หว่า มันล็อกแค่ให้ใช้ซิม TOT ไม่ใช่ มันล็อกให้ได้ใช้แต่ซิม AIS มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ให้ค้นหาสัญญาณของค่ายอื่นหรือ TOT นี่หว่าเราก็มาลองค้นหาดูว่าเราจะเห็นสัญญาณเป็นอย่างไรแล้วจะไปค้นหาตรงไหนด้วยบางทีแม่ แต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เข้าใจได้เราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าสิจ้านี่ตั้งค่าเราไว้ตรงนี้เพราะเราชอบมากเลย มันถนัดมือดี คุณจะไว้ตรงไหนอันของคุณนะไม่ได้เกี่ยวกับผม โอเค มาเข้าในตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปตรงซิมการ์ดและเครือข่ายมือถือตรงนี้เข้าไป เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นอย่างอื่นเลยเห็นไหมไม่มีอะไร เราก็กดไปตรงซิมนี่แหละเนี่ยก็ตอนนี้เรามีซิมเดียวเพราะเรามันให้ใส่ซิม AIS นี่เรา มันมีช่องซิม2ก็จริงแต่มีซิมเดียวกดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะเห็นนี่ข้างล่างเนาะข้างล่างหน่อยก็จะเห็นคำว่าเครือข่ายมือถืออยู่ตรงนี้เราก็กดไปตรงเครือข่ายมือถือ แล้วเราก็ไปปิดการค้นหาแบบออโต้นะ <coughs> อันนี้โดยปกติอะไรเราไม่กดถัดไปอีกเอาโอ้ถัดไปครับผม ให้กำหนดเองครับผมกดตกลงโอ้ยเครื่องนี้ถามเยอะเว้ย มีสองประเด็นก็คือมีคนเขาก็พยายามจะไปจับสัญญาณอย่างอื่นแล้วมันจับไม่ได้ต้องบอกว่าพี่โทรศัพท์เนี่ยมันพยายามจัดสัญญาณที่ดีที่สุดคือความเข้มข้นของสัญญาณที่ดีที่สุดเขาเลือกอันนั้นในเครื่องมันจะใช่อย่างนั้นบางคนก็บอกว่ามันมีแต่ 3G ไม่มี 4G ไม่เอาอ่ะพี่ 3G นี่ก็วิ่ง 42 เมกะบิต per second นะพี่นะโปรดโท มันก็พอได้นะดีกว่าพี่ไปซื้อ ซิมยี่ห้ออื่นมันก็วิ่งไม่ได้ดีขนาดนี้อ่ะพูดก็พูดเถอะเพื่อนอย่างมากก็4เมก10เมกอ่ะแต่42ถ้าวิ่ง42ถนนมันว่างๆไม่มีใครวิ่งมันน่าจะวิ่งได้ดีผมให้อย่างน้อยๆก็ต้องได้20อ่ะใช่ไหมได้20มันก็โอเคแล้วพี่จะเอาอะไรจะไปเอา 4G ก็เครื่องพี่ไม่รองรับพี่จะไปโทษเครือข่ายเขาไม่ได้นี่หว่ามันไม่เกี่ยวกันถูกไหม อันนี้ก็นะโอ้ค้นหานานเว้ยมาละอันนี้ต้องบอกว่าผมนั่งอยู่ในที่ที่เดิมที่เสิร์ชหาค้นหาสัญญาณของ TOT ด้วยเครื่อง Samsung และเครื่อง Realme 3 แต่ว่าเมื่อเรามาใช้เครื่อง Xiaomi เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราลูดหน้าจอลงไปข้างล่างเนี่ย มันไม่มีคำว่า TOT เลยสักอันหนึ่งแปลกไหมแปลกไหม <laughs> ทำไมอ่ะ ก็นะก็ TOT เนี่ยเขาก็มีสัญญาร่วมการงานใช้เสาร่วมกับ AIS กับ DTAC อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาก็ใช้ร่วมกันก็มักจะเห็นสัญญาณเนี่ยเป็น AST เป็น AST เนาะ แต่ DTAC T ไม่มีเว้ยโอเค DTAC T ไม่มีเว้ยอันนี้ทำให้เรารู้อะไรขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งรู้อะไรล่ะรู้ว่า เสาสัญญาณแม้จะ AIS เนี่ยเขาก็จะแบ่งให้ TOT ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะแยกออกจากกันว่ะมันไม่ได้ปนกัน <laughs> มันแยกเขาก็ไม่อยากให้มากวนลูกค้าเขาอ่ะสังเกตได้จากสัญญาณที่เราจับได้นะก็ อันเนี้ยเป็นที่แปลกใจเพราะว่าตกลงนี่เสาแถวนี้มันเป็นเสา AIS หรือเสา TOT กันแน่เนี่ย <laughs> เวลาค้นหาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะ AST เนี่ยนะหรือ DTAC T เนี่ยพี่มันก็แสดงว่ามีสัญญาณอันนี้มี 3G 4G เลยก็แสดงว่ามีสัญญาณของ TOT ให้คุณใช้งานที่เข้ามาทำให้ดูเนี่ยก็เพราะด้วยเหตุผลนี้นี่แหละบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไม่มี TOT มันใช้ไม่ได้พี่มันก็นะบางเครื่องมันไม่เห็นเป็น TOT ผมก็แปลกใจเหมือนกันแล้วทำไมเวลาผมใช้เครื่อง Realme กับเครื่อง Samsung มันเห็นเป็น TOT ล่ะอันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆว่า <laughs> ตอบไม่ได้แต่คำตอบหนึ่งก็คือโอเคมันใช้ได้นะพี่เพราะผมก็นั่งอยู่ที่นี่เสาสัญญาณของ TOT มันใช้ได้ประมาณนี้แหละก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการค้นหา สัญญาณ โทรศัพท์มือถือของ TOT ในเครื่อง xiaomi เข้าไปทำยังไงแล้วมันเห็นอะไรบ้างก็อย่างที่เห็นนะพี่เข้าใจมันนิดนึงไม่รู้ว่าเครื่องมันเพี้ยนหรือว่าสัญญาณมันเพี้ยนหรือเสามันเพี้ยนต้องมีใครสักคนเหรอ ที่ เดี๋ยวไว้เจอคำตอบจะมาบอกกันแล้วกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ